สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
พบกับพัวกเรานะครับผม
บ
For Fun
โมไปเรื่อย
ไปเรื่อย วันนี้ครับผมแจ็คครับ
ฮะ
เรื่องอะไรกัน
ก็คือ หลายคนอาจจะขอกันมาบ้างอะไรอย่างนี้
ขอกันมาเยอะมากเลย
จริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันยอดมนุษย์สายรุ้งครับผมคุณแจ็คครับ
เป็นอันที่แบบทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่นะ
แต่มันเก่ามากรุ่นพ่อเลย
ใช่ครับผมโอ้โหอย่างนั้นเลย นะหลายคนอาจจะรู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ยอดมนุษย์สายรุ้งที่เรามาเนี่ยเราไปดูกันดีกว่า
มาดูกันเลย เรามาทำความรู้จักกับ Rainbow Man หรือว่ายอดมนุษย์สายรุ้งกันดีกว่านะครับผมคุณแจ็คครับ
ฮะผม
ไอโนเซนชิ Rainbow Man ครับผมหรือนักสู้แห่งความรักเรนโบว์แมน
โอ้ อ่า
ออกอากาศครั้งแรกที่ญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมค.ศ. 1972 ครับผม
อ่าฮะ
ถึงวันที่ 18 กันยายนค.ศ.
อ่า
1973 มีทั้งหมด 52 ตอนด้วยกันนะครับผมสร้างโดยบริษัทโตโฮ
โอ้โห
ฉายที่บ้านเราในชื่อของยอดมนุษย์สายรุ้งนั่นเอง
ครับผม
ออกอากาศทางช่อง 5 ในปีพุทธศักราช 2516 ครับผม
โอ้โหเก่ามาก
เป็นฮีโร่ระดับตำนานสำหรับเด็กหนวดในบ้านเราทุกคนเลยนะครับเรื่องราวเป็นยังไงเปิดพางนะคืออะไร
ครับ เป็นยังไงฮะ
ยามาโตะทาเคชินะ
อ่าฮะ
เป็นครูสอนหนังสือที่โรงเรียน
ครับผมมันจะไม่ใช่นะอันนั้นมันอุลตร้าแมน80
ครับผม
แต่ว่าชื่อนี้เหมือนกันเลยใช่ไหมฮะ
เหมือนกันเป๊ะเลย
โอ้โห
ยามาโตะทาเคชิครับผมถูกเรียกตัวมาเป็นทหารที่อินโดจีน
อ่าฮะ โอ้โห
ทำสงครามอินโดจีนนะว่าง่าย
ครับผม
แล้วเขาก็แบบว่าเป็นผู้รอดชีวิตอยู่คนเดียวในสงครามครั้งนั้น
คือคนอื่นเขาตายกันเบื่อหมด
แต่รอดมาได้ไงไม่รู้คนเดียว
หน้านิสัยด้วย
หน้าใสแบบไม่เปื้อนอะไรทั้งสิ้นเลย
คือมึงโอ้โหอะไรขนาดนั้น
คือรอดมาเสร็จปุ๊บ
อ่ะฮะ
ก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับญี่ปุ่นแล้วล่ะ
คือต้องหนีแล้ว
ก็เลยไปปล้นรถของทหารอินเดีย
โอ้โห
ปล้นรถเสร็จขับไปเจอด่านครับผมคุณแจ๊คครับ
นะฮะเจอด่านเจอพวกด่านตรวจเขาก็บอกว่าพับเล็กๆหน่อย
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็เลยต้องจับเลยเพราะว่ามันขโมยรถมา
อ่าฮะ
พอยามาโตะทาเคชิเนี่ยรู้ว่าต้องโดนจับแน่นอน
อ่า อ่าฮะผม
หนีลงออกจากรถเลย
โอ้โห
พอหนีไปปุ๊บเนี่ยไปเจอสองแม่ลูกครับผม
สองแม่ลูกนี่เขากำลังอพยพหนีกันมาดีๆ
อพยพหนีสงครามมา
โอ้โห
คือตัวเองนี่คือมาจากไหนรู้มาเสียงดังเลย
เอะอะโวยวาย
เออาโวยวายโอ้ผมนี่แหละผมจะช่วยเองเนี่ยไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
เด็กสองแม่ลูกนี่คืออยู่เงียบๆกันเป็นนานละ
เงียบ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 เฉยๆ
รอดใช้ชีวิตปกติกันนานละพอมาเจอไอ้หานี่คือมึงซวยเลย
<laughs> ก็คือ
ก็คือโดนไอ้พวกทหารนี่คือจับเลย
พอคุยเสียงดังปุ๊บทหารมาเจอแล้ว
อ่า อ่า
ก็เลยยิงทั้ง3คนเลย
โอ้โห
พอยิงเสร็จปุ๊บเนี่ยฤาษีครับผม
อ่ะฮะ
มาช่วยเอาไว้
มาช่วยแค่
อย่าทาเคชิคนเดียว <laughs>
<laughs> พอมานี่คือแบบปากนี่ขมุกขมิบมาเลยนะฮะ
เพราะอะไรครับผม
เพราะว่าแก่แล้วไงปากสั่นไง
แล้วมาแล้วก็บอกว่าไงครับผม
เราก็มาช่วยทาเคชิเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วทาเคชิก็บอกว่าอยากเป็นศิษย์แต่ว่าตาแก่นั้นอยู่ดีก็หายไปเลย <coughs> จนทาเคชินี่คือ
ต้องตามไปเลย
ต้องตามพอตามไปปุ๊บนี่เห็นอีกแล้ว
อยู่บนยอดเขา
ใช่ฮะ
ทาเคชิเลยต้องปีนขึ้นไปเลย
โอ้โห
คือลำบากมากจะตกให้ได้
พออย่างนั้นปุ๊บฤาษีนี่เห็นแล้วถึงความพยายาม
เห็นแววแล้วบอกว่าน่าจะเป็นยอดมนุษย์สายรุ้งได้แต่ว่าอันนี้ก่อนคุมเชิงไว้ก่อน
เห็นแล้ว น่าจะไปได้ดี ฮะ
ยังไม่เป็นต้องคุมไว้ก่อนคุมเชิงของฤาษีไว้ก่อน
ไอ้ที่คุมเชิงเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอยากคุมนะฮะก็คือแบบว่าทำให้ตอนมันเยอะๆ <laughs> คือตอนแรกไปปุ๊บนี่คือมึงยังไม่ได้เป็นเลยพอผ่านตอนที่สองคือมึงแค่ฝึก
<laughs> คือฝึกแบบทั้งไฟทั้งน้ำโอ้โหเยอะแยะมาก
ฮันลือโหดมากอยากกับหน่วยรีคอนเลยทีเดียว
ก็พอเวลาแบบฝึกสำเร็จแล้ว
ฮะผม
1 ปีถ้วนหนวดยาวขึ้น
แต่ว่าผมยังเท่าเดิม
<laughs> ครับผมพอแล้วหนวดยาวขึ้นเนี่ยก็ฤาษีก็บอกว่าทาเคชินายฝึกเสร็จแล้วนะแล้วฉันเนี่ยถึงเวลาแล้ว
<laughs> ครับ
ถึงเวลาที่ฉันเนี่ยต้องไปแล้ว
ต้องจากลาแล้ว
ต้องจากลาเพียงเท่านี้ทาเคชิบอกไม่อาจารย์อย่าเพิ่งไป
อ่า
พอใจเย็นใจเย็นตั้งสติให้ดีตั้งสติดีใจเย็นนะใจเย็นแล้วก็ทาเคชิใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ฟังดีฟังดี
พอ อ่า ครับ แป๊บหนึ่งเขารำคาญมึงละเอาจริงคือตอนนี้เขากำลังพิมพ์แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร เอาดีๆเข้าเรื่อง
ก็บอกว่าอาจารย์นี่ต้องไปแล้วอาจารย์อยู่มานานแล้วและอาจารย์ก็ตายแบบเงียบๆทาเคชิก็ไม่สนใจอาจารย์บินกลับญี่ปุ่นหน้าตาเฉย
จังก็ แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์สายรุ้ง
แล้วบินกลับญี่ปุ่น
ครับผม
แล้วก็ไปทำภารกิจของตัวเองต่อไป
ครับผม
ปกป้องโลกในฐานะของทาเคชิ สร้างชื่อเสียงกับประเทศของตัวเองในแบบของเขาดีกว่า
ครับผม
เรามาดูร่างของยอดมนุษย์สายรุ้งกันบ้างดีกว่านะครับผมคุณแจ๊คครับเริ่มต้นที่ร่างแรกเลยยอดมนุษย์พระจันทร์ครับผมหรือว่ามูนแมนครับผม
ก็คือร่างนี้ครับผมก็เป็นร่างสีเหลืองๆนะฮะสามารถแบบว่าใช้วิชาที่อ่อนช้อยสามารถไปที่แคบๆได้ลื่นไหลลื่นไหลไปเรื่อย
ยอดมนุษย์ไฟหรือไฟเออร์แมนครับผม
ครับผมร่างนี้จะมีความสามารถพิเศษคือเคล็ดลับวิชาปล่อยเปลวไฟนั่นเองจะเป็นร่างสีแดงๆนะ
อย่างนั้นเลย
ครับผม
ยอดมนุษย์น้ำวอเตอร์แมนครับผมอย่างนั้นเลย
ร่างนี้จะเป็นร่างสีฟ้านะฮะผมมีความสามารถในการควบคุมน้ำได้ตามใจนึกนั่นเอง
ยอดมนุษย์พฤกษาครับผมหรือว่ารับแมนครับผม
ครับผมก็ร่างนี้เขาจะเป็นร่างสีเขียวครับผมก็สามารถจะดึงพลังจากธรรมชาติพลังจากต้นไม้ได้นะฮะ
มนุษย์ทองโกแมนครับผม
ร่างนี้ก็จะเป็นร่างสีทองนะไม่รู้ว่าสีทองสีน้ำตาลนะครับผมความสามารถคือวิชาฟ้าผ่านั่นเอง
ยอดมนุษย์พระสุธาครับผมคุณแจ๊คครับหรือว่าเอิร์ธแมนนั่นเอง
ก็ร่างนี้ครับสามารถใช้พลังของดินได้นะครับทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้ด้วย
ยอดมนุษย์พระอาทิตย์หรือว่าซันแมนครับผม
ก็ร่างนี้จะเป็นร่างหลักของยมนุษย์สายรุ้งนะฮะก็มีท่าเยอะอย่างเช่นท่าพลังยิงมือจากสายฟ้าท่าพลังลูกเตะอย่างนี้นะฮะ
คือสามารถใช้พลังของทั้ง6ตัวที่กล่าวมาเมื่อกี้เลย
ครับผมนอกจากนี้ก็สามารถบินได้ด้วยนะ
เรามาดูตัวละคร คร่าวๆของยอดมนุษย์สายรุ้งกันบ้างดีกว่านะครับผมคุณแจ๊คครับเริ่มต้นด้วย
ยามาโตะไทเคชิครับผมพระเอกของเรานะฮะยอดมนุษย์สายรุ้งนั่นเอง
ชายหนุ่มผู้รอดตายจากสงครามอินโดจีนคนเดียวเลย
อย่างใสสะอาด ได้บาดัตตะนะครับผมก็คือผู้เฒ่าที่คอยฝึกพระเอกนั่นเองให้เป็นยอดมนุษย์สายรุ้งนะ
ครับผม เรามาดูตัวร้ายของยอดมนุษย์สายรุ้งกันบ้างดีกว่านะครับผมคุณแจ๊คครับ
ก็มิสเตอร์เคนะครับผมเป็นคนที่แบบว่ามีความแค้นจากเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วล่ะ
แค้นยังไง
แค้นไม่เอาดีกว่าแต่เขาจะบอกว่ามุกซ้ำ
สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมจบกันเท่านี้
ครับผม
ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับยอดมนุษย์สายรุ้งของเราโอ้โหเป็นไง
ครับผม สนุกสนานกันหรือเปล่าฮะที่เรามานะหลายคนอาจจะชื่นชอบเลยก็ได้
ครับผม
นะครับผมถ้าเกิดมีอะไรอยากให้เราทำอีกก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้ครับผม
ด้านล่างครับผม
ครับถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะฮะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปนะครับผม
ครับผม
ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมและพูดคุยกับเราไปที่
ครับผม
ครับผมคุยอะไร
พวกแฟนเพจ For Fun Studio ของเรานั่นเองนะครับผม
ช่วงนี้ก็มีมาคุยเยอะแยะก็ขอขอบคุณด้วยนะฮะ
มาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบ
มึงอย่าพูดอีกกูรำคาญ นะฮะวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้
ครับผม
ขอตัวลาไปก่อนครับ
จบแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม